บุญคุณหลายบิดามารดาเลี้ยงดูมาให้บูชาไว้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม เคยกิน อินทผลัมไหมครับ แล้วเคยกิน ข้าวหมากอินทผลัมไหมครับ กินข้าวหมากยังไงให้โลกจดจำครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวในโลก ที่จะเผย สูตร ข้าวหมากอินทผลัมครับผม ของดีๆของเรานะครับผมมีอยู่ในบ้านของเราใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ในบ้านผมมีอินทผลัมผมก็ใช้ประโยชน์จากอินทผลัมมาทำข้าวหมากอินทผลัม ของดีๆที่อยู่ในบ้านครับผมมีประโยชน์มีบุญคุณหลายครับผม ก็เหมือนพ่อแม่นะครับ ถ้าเราจะไปทำบุญ อย่าไปทำไกลครับ อย่าไปต่างจังหวัด อย่าไปต่างประเทศ ให้ ทำที่บ้านของเราทำ กับพ่อแม่เป็นพระในบ้านของเรานะครับ ไอ้สงกรานต์ก่อนครับผมเมื่อบ้านครับผม กะ กลับบ้านแล้วก็ ไปไหว้แม่ครับผมไปไหว้พระในบ้านให้บูชาให้ตังท่านไปคนละพันเป็น 2,000 นะครับผมแล้วผมก็ขอพรท่านให้พรมาว่า อย่าให้อดอย่าให้อยากให้เหลือกินเหลือใช้ ผมให้ตังไป 2,000 ขากลับมาเนี่ย ได้ข้าวเหนียวมา4กระสอบข้าวเจ้ามา2กระสอบปลาร้า2กิโลปลาแห้ง3กิโล สินหลอด3กิโลพี่น้อง น้ำไม้ดอง2ไห น้ำไม้สดอีก3กิโลครับผม โอเกจิ ที่บ้านผมนี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับอายุกว่า80ปีมีวาจาสิทธิ์รุ่น มีกูแล้วมึงไม่หิวบ่หิวอีหลีครับผมเพิ่นให้มาหลายปานนั้นผมอยู่ได้แบบเกือบเป็นปีครับผม ลงทุนไป 2,000 ได้มูลค่ามา 20,000 มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มากมีอายุกว่าเกจิท่านนี้มีอายุกว่า80ปี ท่านบำเพ็ญปัญญาตบะมาอย่างยาวนาน บางวันหลายๆครั้งท่านก็เดินจงกรมบางครั้งท่านก็เดินเซเซ กับเมาเนี่ยครับมีบุญมีงานกับบ่เป็นหยังครับก็มักม่วนคือผมนี่แหละก็บ่เป็นหยังครับดื่มเพื่อสุขภาพก็บ่เป็นหยัง ครับผมบ่ว่ากัน ครับผม พระในบ้านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับผมพระในบ้านคุณคือกันนะครับผมก็ไปเฮ็ด บุญกับพระในบ้านอย่าสิไปไกลครับผม ถ้าเปรียบพ่อกับแม่เป็น องค์กรก็เหมือนกับองค์กรไม่หวังผลกำไรนะครับผมองค์กรแบบนี้นาสิกราบอีหลีครับผม เห็นอยู่ ในประเทศเฮามีหลายๆครับประเทศก็จะเจริญรุ่งเรืองเป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรหวังให้ลูกหลานเจริญเติบโตหวังให้ ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองอยากให้มีหลายๆครับผม ไม่เหมือนองค์กรของผมครับผมลงทุนไปแค่ 2,000 บาทครับผม ได้กำไรของมาประมาณ 20,000 เท่ากับลงทุนไป1 บาทได้กำไรมา10 บาทครับผมถ้าพูดเรื่อง ด้าน การลงทุนหุ้นองค์กรของผมนี่น่าลงทุนมากครับผมลงทุนไป1ได้10แต่ถ้าพูดเรื่องจริยธรรมคุณธรรมเป็นองค์กรที่บ่ได้เรื่องได้ครับผมทำลายทั้ง ความเป็นมนุษยชน ทำลายความดีงามจรรยธรรมจรรยาบรรณทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายประเทศชาติ องค์กรแบบนี้บ่น่าให้อยู่ในประเทศครับน่าสิทำลายให้หมดครับผม องค์กรแบบนี้ ทำลายตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ครับผมเว้าเรื่องน้ำมาแล้วก็ คอแห้งครับผม โอ้สนใจดีเลยครับ ข้าวหมากอินทผลัมพี่น้องอินทผลัมดีครับมึงเนี่ย เม็ดเป็นเม็ด ครับผม เกจิดังอยู่บ้านนะครับผมอย่าลืมบูชากันนะพี่น้อง ในภาวะจังซี่ก็ให้เบิ่งแยงกันดูแลกัน กันและกันครับผม ครับผม ข้อแห้งกะสิ วันนี้เราจะมาทำ ข้าวหมากอินทผลัมกันครับผมไปทำข้าวหมากอินทผลัมกันเลยครับ
แต่ว่า อายก็56เด้อ
ผมแบกคือผมแบกคือนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะอายคนนี้หน้าตาก็บ่ได้หล่อแถมพอผมนั้นก็บ่ได้รวย แล้วทำยังไงจังสิได้เป็นลูกเขยการแต่งตัวผมนั้นมันโคตรเสย ผมอยากเป็นลูกเขย ได้ยินบอกว่าผมอยากเป็นลูกเขยก็อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าผู้แก่กับนางค่าดองเท่าใดสิให้พ่อไปถามขอเพียงน้องนางเปิดใจให้ผมแน่
อยากเป็น
เปิดใจให้ผมหน่อยนะ
ลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางค่าดองเท่าใดสิให้พ่อไปถามเพราะเพียง